สาเหตุที่ทำให้อ้วนน่ะเหรอคะนี่เลยค่ะอยู่บ้านไงอยู่บ้านแล้วก็กลางคืนดูซีรีส์ออกไปไหนไม่ได้ก็กินไงกินกินกินไม่บรรยาบรรยังเลยแล้วชอบกินช็อกโกแลตชอบกินแบบว่าของมันๆของทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะของหวานอันนี้ไม่ได้ใช้ CG หรืออะไรนี่ของแท้นะนี่ให้ดูอย่างนี้เลยเนี่ยของแท้
ของแท้นะนี่ให้ดูอย่างนี้เลยเนี่ยของแท้
มันสะสมมันปัจจุบันมันเป็นอย่างเงี้ย
ตัวเล็กลงมากผอมลงมาก
น่ารักที่มองเห็นนะคะเพราะอะไรป่ะดูกางเกงตัวนี้เมื่อก่อนใส่ไม่ได้เลยค่ะเดี๋ยวนี้นะคะกางเกงตัวนี้ดูดิ นี่ เหลือขนาดเนี้ยตัวเองดูดิ เหลือแบบว่าเอาแบบว่าแขนเอาขาก็ใส่ได้ข้างเลยเนี่ยเหลือขนาดนี้ค่ะเอามือสอดก็ได้หมดเลยดูดิ
อือหือพี่ลดไปกี่โลครับ
เหลือ เกือบ20อะค่ะแล้วก็ขอโทษนะคะตัวนี้ต้องเก็บหมดแล้วค่ะเพราะว่าเก็บแล้วข้างหลังก็ต้องเก็บกลัด เพราะว่าเหลือเยอะเลย เหลือแค่นี้
ตัวช่วยของเพ่คืออะไรอะคะ
นี่สิคะนี่เลยค่ะ HoneyQ ของเรานะคะนี่หยิบจากนี่เลยเพราะว่าใช้จริงกินจริงนะคะนี่ แบบเม็ดกับแบบซองเม็ดกินตอนเช้านะคะก่อนอาหารเม็ดหนึ่งหรือ2เม็ดก็ได้นะคะส่วนซองเนี่ยชงก่อนนอนค่ะเอาน้ำเต็มแก้วอุ่นๆนะคะโอ้ย รสค่ะตัวช่วยของนี่ค่ะอะไรคะ HoneyQ